สวัสดีครับวันนี้ผมมีพระเครื่องดีๆมาให้รับชมกันนะครับ จากช่องต๋อมโกสัมพีกันนะครับ ก่อนรับชมรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่ามีพระเครื่องอะไรบ้าง
เหรียญพระธาตุพนม ปี 2522 เป็นเหรียญที่ระลึกในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอุรังคธาตุ เมื่อวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคม 2522 ที่วัดพระธาตุพนม โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ รัชกาลที่ 9 เสด็จเป็นประธานในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ศรัทธา และมีการจัดสร้างหลายแบบ เช่น เหรียญลงยา และรุ่นเนื้อยากอข้อมูลสำคัญของเหรียญพระธาตุพนม ปี 2522 เหตุการณ์เป็นเหรียญที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอุรังคธาตุ ในองค์พระธาตุพนม ปีที่จัดสร้างปี พุทธศักราช 2522 ผู้เสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จ เป็นประธานในพิธี ความสำคัญ พระธาตุพนมเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งแห่งอีสาน ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้า พิธีปลุกเสกได้รับเมตตาอธิษฐานจิตจากพระเกจิอาจารย์สายอีสานหลายรูป และถือเป็นพิธีใหญ่ ลักษณะเหรียญมีการจัดสร้างหลายแบบ เช่น เหรียญลงยา สีน้ำเงิน สีแดง และเหรียญเนื้อยากอ
นี่คือพระนางพญา ซึ่งเป็นพระเครื่องเนื้อดินเผาที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระนางพญา ที่มามีต้นกำเนิดจากวัดนางพญา จังหวัดพิษณุโลก พุทธลักษณะเป็นรูปพระพุทธรูปปางมารวิชัย ภูมิศพลนสา ประทับนั่ง ประวัติสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา โดยพระวิสุทธิกษัตรี พระมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อแจกจ่ายแก่ทหารในยามสงครามเพื่อป้องกันภัย พุทธคุณมีความเชื่อว่าให้พุทธคุณด้านเมตตามหานิยม เสน่ห์และแคล้วคลาดปลอดภัย ชื่อเรียกได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งพระเครื่องของประเทศไทย
นี้คือตะกรุดโทนเสือหมอบหลวงพ่อเปิ่น ฐิตคุโน วัดบางพระ จังหวัดนครปฐม รายละเอียดและพุทธคุณ ที่มาหลวงพ่อเปิ่น ฐิตคุโน อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบางพระ จังหวัดนครปฐม มีชื่อเสียงโด่งดังด้านการสักยันต์และเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะยันต์เสือและตะกรุดต่างๆ ลักษณะตะกรุดเสือหมอบนี้เป็นเครื่องรางในรูปแบบของตะกรุดโทน ตะกรุดข้อมือ ทำจากเนื้อทองเหลือง มีรูปเสือหมอบอยู่ด้านบน และมีอักขระยันต์อยู่รอบตัวตะกรุด พุทธคุณเด่นด้านมหาอำนาจ แคล้วคลาด คงกระพัน และเสริมบารมี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมอำนาจในการปกครอง หรือผู้ที่ต้องพบปะผู้คนเพื่อให้เกิดความเกรงใจและป้องกันอันตรายต่างๆ รุ่นตะกรุดโทนเสือหมอบเนื้อทองเหลืองรุ่นนี้มีการจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2543 ถ้าชอบช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ
เหรียญพระครูสิริพัชรคุณ หลวงพ่อศรีนวลสิริมังคโล แห่งวัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลเพิ่มเติม นามเดิม หลวงพ่อศรีนวลสิริมังคโล ตำแหน่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างสามัคคี ตำบลสกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ วาระ มีการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกถึงท่าน เหรียญพระครูสิริพัชรคุณ วัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ รายละเอียดของเหรียญ เหรียญนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระครูสิริพัชรคุณ ซึ่งเป็นพระสงฆ์จากวัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงคล้ายโล่ มีอักขระยันต์และข้อความวัดสว่างสามัคคี ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ และพระครูสิริพัชรคุณ ปรากฏอยู่บนเหรียญ สิริมังคโล เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างสามัคคี ตำบลสกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2555 และลูกศิษย์ได้จัดงานรำลึกถึงท่านในโอกาสครบรอบมรณภาพทุกปี สมณศักดิ์พระครูสิริพัชรคุณ ฉายาหลวงพ่อศรีนวลสิริมังคโล วัดสว่างสามัคคี ตำบลสกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันมรณภาพ 16 กันยายน พุทธศักราช 2555 ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่คือพระสังกัจจาย มหาโชค มหาลาภ รุ่นสุริยันบันดาลโชค หลวงพ่อสุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามปี 2565 จัดสร้างโดยพระครูภาวนาชยานุสิทธะหรือพระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสาน ลักษณะเป็นพระสังกัจจาย เนื้อเกสร108 ฝังตะกรุดเงิน1ดอก พุทธคุณ มีพุทธคุณด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม และความอุดมสมบูรณ์ พิธีกรรม ผ่านพิธีปลุกเสกใหญ่ โดยมีชนวนมวลสารเก่าแก่หายาก เหรียญนี้มีลักษณะเป็นพระเครื่องเนื้อผงรูปทรงคล้ายเหรียญ เป็นรูปทรงคล้ายหยดน้ำหรือใบเสมา มีขอบมน ด้านหน้าเป็นรูปพระภิกษุนั่งขัดสมาธิในปางสมาธิ มีใบหน้าอิ่มเอิบ สวมจีวรผ้าเฉียง วัสดุจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมว่าน หรือดินดิบ ซึ่งมีสีน้ำตาลอมเขียว และมีผิวสัมผัสที่ดูเก่าแก่ พุทธศิลป์เป็นพระเครื่องที่มีพุทธศิลป์แบบไทย แสดงถึงความสงบและเมตตา พระเครื่องในลักษณะนี้มักจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกหรือเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีส่วนผสมของมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่น ผงพุทธคุณ ดินจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์122 ปี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2537 เพื่อระลึกถึงการมรณภาพครบ 122 ปี ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี โดยมีพิธีมหาพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ในอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม รุ่นนี้มีจุดเด่นคือการจัดสร้างโดยวัดระฆังเอง มีประวัติและพิธีดี มีเจตนาการสร้างเพื่อบูรณะวัดและสมทบทุนมูลนิธิ พระเครื่องรุ่นนี้มีหลายพิมพ์ เช่น พิมพ์ทรงนิยม พิมพ์เจดีย์ พิมพ์เกศบัวตูม และพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จ ข้อมูลสำคัญของพระสมเด็จวัดระฆังอนุสรณ์ 122 ปี ปีที่สร้าง พุทธศักราช 2537 วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นอนุสรณ์และรำลึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี และรายได้จากการบูชาเพื่อบูรณะพระอุโบสถวัดระฆัง และสมทบทุนมูลนิธิ พิธีปลุกเสก จัดขึ้นที่พระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม โดยมีพระอาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศ 112 รูป นั่งปกอธิษฐานจิตตลอดทั้งคืน รูปแบบและมวลสาร สร้างเป็นพระเครื่องเนื้อผง โดยใช้มวลสารจากพระสมเด็จวัดระฆังที่แตกหักและมวลสารอื่นๆ จากทางวัด พิมพ์ที่สร้าง มีหลายพิมพ์ได้แก่ พิมพ์ทรงนิยม พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จ และพิมพ์คะแนน
สวัสดีทุกคนนะครับ นี่คือพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ รุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์ปี 2565 ชื่อรุ่น รุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์ พระเกจิอาจารย์ หลวงพ่อพัด ปุยนกาโม วัด วัดห้วยด้วน ทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ปีที่จัดสร้างปี 2565 ลักษณะเป็นพระปิดตาเนื้อชานหมาก ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ พุทธคุณ เชื่อกันว่ามีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ และช่วยปลดหนี้สิน ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ